นะครับนะต่อไปก็เรื่องของอะไรหมอบีกับหลวงพ่อ ตอนนี้ตำรวจก็กำลังตรวจสอบอยู่นะครับว่า หมอบี หลอกลวงประชาชนหรือเปล่านะครับหมอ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 บีโกงเงินหลวงพ่อหรือเปล่าหมอบีโกงเงินวัดหรือเปล่า หลวงพ่อมีส่วนร่วมในการกระทำความผิดหรือไม่เท่าที่ผมทราบเนี่ยเขากำลังรวบรวมหลักฐานอยู่ เพราะฉะนั้นคนที่อาจจะตกเป็นผู้ต้องหาก็มีหลายคน นะก็คือหนึ่งหมอบีสองหลวงพ่อ นะส่วนหลวงพ่อจะมีความผิดหรือไม่ต้องดูเจตนาว่า นะครับเอาเงินที่เอาเงินของวัดไปใช้หรือเปล่า หรือเป็นเงินของหลวงพ่อ หรือเป็นเงินของวัด แต่หลวงพ่อ อ้างว่าเป็นของตัวเองนะมีสามประเด็นแหล่งข่าวที่ผมได้มาครับถามว่าหลวงพ่อเสียวไหมเสียว นะครับเสียวแต่ว่าเขาอาจจะกันไปเป็นพยานหรือเปล่า นะครับอาจจะกันเป็นพยานหรือไม่อย่างไรแต่ถามว่าหลวงพ่อมีเสียวไหม นะครับมีส่วนรู้เห็นเกี่ยวกับเรื่องเงินบริจาคหรือเปล่า เงินตั้งร้อยสองร้อยล้าน นะครับที่หมอบีนะไปรับบริจาคมาเนี่ยตามคำสั่งของหลวงพ่อใช่หรือไม่ถ้าหลวงพ่อไม่สั่งแล้วมันจะไปรับบริจาคได้ไง นะครับนะแล้วเขาก็จะไปดูหลักฐานการถอนเงินนะพอเงินเข้ามาแล้ว บอกว่าถอนเงินเนี่ยร้อยบาทให้หลวงพ่อ ชักเปอร์เซ็นต์สามสิบไหมมันตรวจสอบไม่ยากครับ เท่าที่ผมทราบจากแหล่งข่าวมานะตรวจสอบไม่ยาก ตรวจสอบไม่ยากเลยนะครับดูจากการถอนเงินสมมติว่าอย่างที่ผมเรียนเมื่อวานเนี่ย นะถอนมาเจ็ดสิบบาท แล้วเอาไปให้หลวงพ่อร้อยบาทมันก็เป็นไปไม่ได้ นะครับแล้วอย่างพฤติกรรมมันแปลกๆบัญชีหลวงพ่อก็มีบัญชีวัดก็มีทำไมไม่โอนเงินนะครับการถอนเงินสดมันก็เป็นช่องทางในการทุจริตหรือเปล่า นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเส้นเงินเนี่ยมันจะรู้เลยว่า เอาเงินไปให้หลวงพ่อครบหรือเปล่า ไม่ยากเลยเท่าที่ผมทราบจากแหล่งข่าวมานะไม่ยากและตอนนี้ก็รู้แล้วว่าน่าจะไม่ครบ นะครับเช่นร้อยบาทอาจจะถอนมาเจ็ดสิบ อีกสามสิบบาทก็เอาไปใช้อย่างอื่นเพราะหลักฐานการถอนเงินเนี่ยมันโกหกไม่ได้แต่คำพูดของพระ คำพูดของโยมเนี่ยมันไม่ตรงกันหลวงพ่อก็พูดอย่าง นะครับหมอบีก็พูดอย่างอันนี้ตำรวจเขาไม่สนใจหรอกแต่เท่าที่ทราบเนี่ยเขาถอดเทปไปหมดแล้ว ทั้งหลวงพ่อทั้งโยมนะครับโยมหมอดูอะไรเนี่ย เขาถอดเทปไปหมดแล้วหลวงพ่อให้สัมภาษณ์ที่ไหนอะไรไงเนี่ยตอนนี้ก็ถอดไปหมดแล้ว นะครับเพราะฉะนั้นก็ เขาไม่สนใจคำพูดของหลวงพ่อไม่สนใจคำพูดของหมอบีสนใจเส้นทางเงิน นะครับว่าถอนเงินยังไงนะครับมันมันชัดเจนครับไม่ยากครับและผมเชื่อว่าเขาน่าจะมีหลักฐานแล้วว่า เงินที่รับบริจาคเนี่ยเอาไปซื้อรถซื้อบ้านหรือเปล่า ผมว่าเขามีคำตอบอยู่แล้ว นะว่าเงินเนี่ยส่งวัดส่งหลวงพ่อไม่ครบผมเชื่อแหล่งข่าวที่ผมได้มาน่าจะประมาณนั้น นะครับเพียงแต่เอา statement มาทาบปุ๊บเดี๋ยวก็ยื่นคำร้องต่อศาลออกหมายจับ ผมผมเชื่ออย่างนั้นนะ นะส่วนจะออกหมายจับคนเดียวหรือเปล่าเลขาจะโดนด้วยไหมคนเบิกเงินจะเดินไหมหลวงพ่อจะโดนไหมไวยาวัจกรจะโดนไหมเพราะว่าอย่าลืมหลวงพ่อเป็นเจ้าวาดเจ้าวาดเป็นเจ้าพนักงานตามกฎหมาย ถ้าเอาเงินวัดไปใช้ส่วนตัวเงินตั้งสองร้อย สามร้อยล้านไม่ได้เข้าบัญชีวัดไม่เป็นไปตามกฎมหาเถรสมาคมไม่เป็นไปตามประกาศของสำนักพุทธหลวงพ่อก็ต้องชี้แจงถ้าชี้แจงได้ก็หลุด แต่ถ้าชี้แจงไม่ได้ ก็ลำบาก นะครับนะครับอันนี้ก็บอกตรงๆเลยเพราะว่าตอนนี้พระ นะครับหลายรูปนะครับก็ตกเป็นจำเลยตกเป็นผู้ต้องหาคดีโกงเงินวัด เอาเงินวัดไปให้เมียบ้างเอาไปให้ญาติโยมตัวเองบ้างอะไรบ้างเพราะเดี๋ยวนี้พระก็เชื่อถืออะไรไม่ได้ ถึงแม้หลวงพ่อจะบอกว่าอะไรนี่นะมองหน้าหลวงพ่อดูแล้วกัน ว่าไม่ใช่คนแบบนั้นสมัยนี้มองหน้าหลวงพ่อก็เชื่อกันไม่ได้แล้วแต่ถึงอย่างไรก็แล้วแต่ทั้งหลวงพ่อทั้งหมอบียังเป็นผู้บริสุทธิ์ก็ติดตามกันต่อไป นะครับนะงานเนี้ยมันไม่ต้องห่วงหรอก มันแปลกๆอยู่แล้ว แหล่งข่าวใกล้ชิดตำรวจที่ผมทราบมาเนี่ยก็คือว่าเขาดูแล้วว่าการรับบริจาคเนี่ย มันต้องรับบริจาคเพื่อวัด ไม่ใช่เพื่อหลวงพ่อ นะครับเป็นการรับบริจาคเพื่อวัดเพราะฉะนั้นเงินทุกบาททุกตังค์ร้อยสองร้อยล้านต้องเข้าบัญชีวัด นะแต่ปรากฏเอาไปมอบให้หลวงพ่อ นะนะตำรวจเขาก็มองว่ามันก็ไม่น่าจะถูกต้องแล้ว พอไม่น่าจะถูกต้องปุ๊บมันก็เป็นไงเอาเงินวัดไปใช้ นะครับหลวงพ่อเป็นเจ้าพนักงานเป็นเจ้าวาดหลวงพ่อก็ต้องตอบว่าทำไมทำแบบนั้นมีเจตนาอะไร ถ้าเจตนาเพื่อศาสนา เจตนาเพื่อวัด ตามวัตถุประสงค์ของคนบริจาคหลวงพ่อก็รอดแต่ถ้าตอบไม่ได้ งานเข้าครับ ก็จะเหมือนกับบรรดาทิดแย้มอะไรตาอะไรนะครับเจ้าวาดที่โดนสีกากอบศึกไปเนี่ยก็จะข้อหาเดียวกันก็คือหนึ่งสี่เจ็ด มาตราหนึ่งสี่เจ็ดคืออะไรครับคือเป็นเจ้าพนักงานเป็นเจ้าวาด นะครับเบียดบังยักยอกเอาเงินวัด โทษสูงสุดจำคุกตลอดชีวิตก็ต้องมีการสึก นะครับเพราะว่าถ้ากระทำความผิดอาญาแล้วเนี่ยกฎมหาเถรสมาคมก็ต้องสึกเนี่ยเพราะฉะนั้นก็ดูกันต่อไปว่าวัดนี้ต้องเปลี่ยนเจ้าวาดอีกหรือเปล่า นะครับเพราะว่ามีการนะบริจาคเงินเนี่ยมาโอ้โหหกปีฮะ นะครับเรื่องใหญ่นะครับแต่ปรากฏว่ามีเงินเข้าบัญชีวัดไหมล่ะถ้าไม่มี ก็เสียวอยู่นะ เสียวนะครับผมบอกเลยว่าเสียวแต่ก็ไม่ได้หมายความว่าใครต้องผิดหรือถูกก็ต้องไปไง ไปแก้ตัวเอาแล้วกันนะ ไปแก้ตัวเอานะครับแต่ทุกสิ่งทุกอย่างเขาดูจาก statement ครับ ผมบอกแค่นี้ เขาไม่ดูจาก คำพูดคำจาอะไรของหลวงพ่อหรอกครับไม่ดูคำพูดคำจาของหมออะไรเนี่ย หมอบงหมอบีอะไรต่างเนี่ยความจริงไม่น่าจะไปเรียกมันว่าหมอเลยนะอืม นะครับไม่ไม่ควรจะไปเรียกมันไม่จบแพทยศาสตร์เลยเลย อันนี้ก็ฝากฝากนะครับพี่น้องครับนะครับว่า นะครับสมัยเนี้ยพระวัดไหนที่เน้นบริจาคอยากเข้าวัด นะครับถ้ามันเยอะไปเนี่ยมันมันมันดูแล้วมันไม่น่าเชื่อถือ บริจาคอะไรกันนักหนาว่าทั้งปีทั้งชาติเลย นะบางวัดก็บอกว่า นะครับจะปิดวัดแล้วจะปิดวัดแล้วให้เร่งบริจาคเลยนะนะครับปรากฏไม่เคยปิดวัด นะครับนะผมก็พอจะทราบทราบมานะ นะครับนะและพระที่เข้ามา บวชเดี๋ยวนี้ก็ไปเน้นบริจาคกันเยอะ อินฟลูเอนเซอร์ก็เน้นรับจ้างบริจาควัดครึ่งหนึ่งกรรมการครึ่งหนึ่งนะครับอินฟลูเอนเซอร์นี่ตัวดีเลยพอมีคนติดตามเยอะๆวันๆไม่ทำหาเลยครับไม่ต้องไปช่วยเหลือประชาชนแล้วเดี๋ยวนี้ก็เป็นไงรับจ้างบริจาคได้เงินมาก็แบ่งกันไป นะครับนะครับเดี๋ยวนี้ก็เยอะนะเพราะนั้นก็ระวังนะครับอาชีพใหม่ก็คืออินฟลูเอนเซอร์สายรับบริจาค ไม่ต้องเสียภาษีตั้งมูลนิธิขึ้นมาไม่มีการตรวจสอบ นะเอ่อนะครับบัญชีก็ไม่ต้องเปิดใหม่ทุกครั้ง มีบัญชีเดียวก็โอนเงินเข้าโอนเงินเข้าเรายังไม่รู้เลยคนที่โอนเงินเข้ามาแต่ละวันเนี่ยโอนมาเท่าไหร่ แล้วนำใช้เท่าไหร่ไม่มีการเปิดเผย จริงๆแล้วการรับบริจาคเนี่ยมันต้องจะต้องขออนุญาต นะขออนุญาตมารับบริจาคเพื่อช่วยหลวงช่วยวัดไอ้ช่วยหลวงพ่อเนี่ยอย่าทำเลยเพราะหลวงพ่อคนธรรมดาต้องช่วยวัด นะครับงานทอดกฐินผ้าป่าก็ต้องช่วยวัดไม่ช่วยหลวงพ่อเพราะในเงินพวกนี้ นะครับก็เป็นเงินของวัดถ้าหลวงพ่อไปใช้หลวงพ่อก็เสี่ยงคุกตาราง นะครับไม่ว่าจะทนายเก่งแค่ไหนก็ไม่รอด นะครับนะอันนี้ก็ก็ฝากฝากไว้นะครับแล้วก็อยากให้คุณภูมิธรรมคุณอ้วน ออกกฎหมายเกี่ยวกับเรื่องการรับบริจาคนะฮะเดี๋ยวนี้มันโอ้โหอินฟลูเอนเซอร์รับบริจาคกันบานเลย และผมเชื่อว่าอินฟลูเนี่ยบางคนบางท่านเนี่ย ได้รับส่วนแบ่งห้าสิบ ห้าสิบหรือไม่ก็เจ็ดสิบ สามสิบผมไม่เชื่อหรอกว่าอินฟลูคนไหนที่มันจะทำแล้วมันไม่ได้ผลประโยชน์ตอบแทนเลยแล้วมันจะกินจะใช้ยังไงวันๆเนี่ย ทีมงานมันเป็นสิบนะวันเนี่ยค่าใช้จ่ายของมันวันละสองหมื่นอย่างเงี้ย มันจะเอาเงินจากไหนมารายได้จากไหนมานะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย นะฝากรัฐบาลไปดูกฎหมายเรี่ยรายนะครับ ว่าการเรี่ยรายต้องขออนุญาตเป็นรายครั้งเงินนะแล้วก็เปิดบัญชีวันที่เท่าไหร่ถึงวันที่เท่าไหร่จบโครงการต้องปิดบัญชีเลย นะไม่ใช่ใช้บัญชีเดียวเงินเข้าเงินออกโอ้โหแล้วมันจะไปแยกไปแยะอะไร นะครับนะเพื่อจะได้เห็นว่าเออนี่เอาชื่อทหารมาหากินเอาชื่อคนป่วยเอาชื่อหมาแมวเอาชื่อวัดมาหากิน นะครับ นะเรามันต้องสร้างเปิดบัญชีขึ้นมาเลย แล้วถ้าจะให้ดีนะครับ นะเวลาจะบริจาคเงินให้ทหารให้ชาวบ้านเนี่ยเขียนเลยบัญชีเพื่อ นะพี่น้องประชาชนที่อพยพหนีสงครามอ่าบัญชีเพื่อเพื่อกองทัพภาคที่สองมันจะได้โกงไม่ได้ไง แต่ถ้าเป็นบัญชีมูลนิธิของพวกมันเนี่ยมันก็เป็นไงเอาเข้ามาร้อยบาท อ่าทหารเอาไปเจ็ดสิบมันเก็บไว้สามสิบ นะครับเอ่อเอาส่งให้วัดเจ็ดสิบเก็บไว้สามสิบ นะครับนะแล้วมันก็ทำไปเรื่อยๆแล้วเดือนหนึ่งเท่าไหร่มันโอ้ผมว่าเขารายงานกันนะแหล่งข่าวในทางลับว่าอินฟูพวกนี้อาจจะมีรายได้เดือนละร้อยสองร้อยล้าน และสรรพากรก็ตรวจสอบอะไรไม่ได้เลย เพราะอะไรฮะ เพราะไอ้พวกนี้มันเป็นเรื่องมูลนิธิไม่ได้ไม่ไม่ได้แสวงหากำไรมันอาศัยช่องว่างแล้วก็เป็นแหล่งในการฟอกเงินด้วย นะครับนักการเมืองก็อาจจะไปใช้บริการอินฟู นะครับเช่นไปแจกของแจกเงินแจกอะไรต่างๆนะครับโดยใช้นักการเมืองเงินของนักการเมืองเงินของนักการเมืองก็นะบริจาคเข้ามูลนิธิ นะครับของอินฟูสายการเมืองพอหลังจากนั้นก็ให้อินฟูพวกนี้ไปแจกเงินแจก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 เพื่อเลี่ยงกฎหมายไงเพราะว่าถ้าเกิดนักการเมืองไปแจกเงินก็เป็นการซื้อเสียงอะไรต่างมันทำไม่ได้ นะมันก็เลยจะกลายเป็นว่า อินฟูพวกนี้ก็คือหนึ่งนะครับนะฟอกเงินให้นักการเมืองหรือเปล่านะครับเวลานักการเมืองจะลงพื้นที่อินฟูก็ไปด้วยก็ไปแจกเงินแจกของในนามของอะไรฮะมูลนิธินะครับแต่จริงๆแล้วอาจจะเป็นเงินของนักการเมืองที่เอามาฟอกก็ได้ นะต่อไปก็ใช้อินฟูพวกนี้ในการซื้อเสียงทางการเมืองโดยอินฟูอาจจะไม่ต้องไปเล่นการเมืองอยู่เบื้องหลัง นะแต่มีหน้าที่นะเอาเงินไปแจกนะมันก็ตัดตอนไปนะครับนะการซื้อเสียงการเลือกตั้งแม่งก็ใช้วิธีการเทาๆแบบนี้อันนี้ก็ฝากฝากไว้ด้วย ว่าควรจะออกกฎหมายป้องกันเกี่ยวกับเรื่องการ ขอรับบริจาค นะครับแล้ววัดวาอารามไหนที่มีการรับบริจาคเยอะๆก็อย่าเข้าเลย นะครับอย่าไปเข้านะฮะเดี๋ยวนี้เยอะมากนะครับนะนะพระพุทธเจ้าไม่ได้สอนนะครับว่า เป็นหลวงพ่อเป็นเจ้าวาดแล้วมารับบริจาคนะครับแล้ววัดต่างๆวัดมีหน้าที่เขาเรียกอะไร เอ่อวัดมีหน้าที่เผยแผ่พระพุทธศาสนาไม่ได้มีหน้าที่ทำธุรกิจพุทธพาณิชย์ทำตัวเป็นหมอรักษาโรคนะขายสินค้าขายผลิตภัณฑ์ทำการเกษตร คือเดี๋ยวนี้เนี่ยพระในยุคปัจจุบันเนี่ย ไม่ได้ยึดคำสอนของพุทธเจ้าพุทธเจ้าบอกบวชมาแล้วเนี่ยเพื่อละกิเลส ไม่ใช่บวชเข้ามาแล้วทำธุรกิจทำสวนทำไร่ทำนาค้าขาย นะทำตัวเป็นหมอรักษาโรคอะไรต่างๆไม่มีนะพุทธเจ้าไม่ได้สอนนะ ผมดูในธรรมะเลยนะ มันจะกลายเป็นว่าเอ๊ะมันไม่ใช่กิจของสงฆ์หรือเปล่าเอ๊ะพระบวชบวชมาเป็นพระรักษาโรครักษาแมวรักษาควายปล่อยวัวปล่อยควายพระพุทธเจ้าไม่ได้สอนนะ นะครับนะไอการปล่อยวัวปล่อยควายอะไรต่างๆเป็นข้ออ้าง เอาความสงสารความศรัทธามาหากินหรือเปล่า อาศัยผ้าเหลืองหากินหรือเปล่านะพุทธเจ้าไม่ได้สอนให้พระมาเป็นหมอดูปลุกเสก นะครับทำเสน่ห์นะครับทำ วัตถุมงคลอะไรต่างๆพุทธเจ้าไม่สอนนะ พุทธเจ้าไม่สอนพุทธเจ้าสอนว่าเราบวชแล้วเราต้องละเลิกกิเลสไม่ต้องมียศถาบรรดาศักดิ์ไม่ต้องมีอำนาจ ไม่ต้องมาเป็นหมอรักษาโรค ไม่ต้องมาทำการเกษตรทำอุตสาหกรรมนะเปิดโรงงาน ปล่อยเงินกู้ นะขายกระเป๋าขายอะไรต่างๆพุทธเจ้าไม่ได้สอนจริงไหมครับเพราะฉะนั้นพระที่บวชมาก็คือต้องให้ความรู้ เผยแผ่พระธรรมวินัยคำสอนของพระองค์ศาสดานะครับเพราะฉะนั้นก็วัดอะไรอะไรต่างๆเนี่ยจัดเป็นสวนสนุกนะบางวัดก็เอาที่วัดมาให้เช่าทำเป็นตลาดเก็บเงินครั้งละเป็นล้าน ร่ำรวยกันเลย นะครับตั้งตู้บริจาคเนี่ยพุทธเจ้าไม่ได้สอนเลย นะครับนะเนี่ยเปิดเอาที่วัดมาให้เช่าที่จอดรถบ้าง นะให้เช่าทำตลาดนัดบ้าง นะครับเนี่ยมันไม่ใช่กิจของสงฆ์ นะทำตัวเป็นหมอรักษาโรคบ้างอืมขายกระเป๋าขายอะไรต่างๆ นะครับเออนะครับมันไม่ใช่กิจของสงฆ์ อันนี้อ่าพี่เดตรงไปตรงมาเลยมีพระเขาโทรมาบอกว่าอ่าอ่าโยมพี่เดช่วยบอกพี่น้องประชาชนนะวัด มีหน้าที่เผยแพร่พระพุทธศาสนาไม่ใช่จัดตลาดนัด เออบางวัดก็จัดตลาดนัดเก็บค่าแป๊ะเจี๊ยะปล่อยเช่านะนะฮะจัดให้มีการมาเล่น บางบางบางวัดนะครับให้เช่าหลังคาโบสถ์เอาไปพ่นสีโฆษณาสินค้า บางคนให้เช่าศาลาการเปรียญขายวัตถุมงคล มีคนตรงคนจีนมาเนี่ยแถวทางภาคตะวันออกเนี่ยชลบุรีระยองอะไรที่ผมได้ข่าวลือมานะว่างั้นนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ฝากนะครับวัดมีหน้าที่เผยแพร่พระพุทธศาสนาไม่ใช่มีหน้าที่นะ ปล่อยโคกระบืออะไรต่างๆมันไม่ใช่นะ รับเจิมรถบ้างทำเสน่ห์นะทำผ้ายันปลุกเสก บางวัดพระบางรูปครับแต่งเพลงครับ แต่งเพลงประจำตัวเลย นะครับแต่งเพลงด้วยครับ นะแต่งเพลงเลยโอ้โห มีเพลงประจำตัวด้วย เออพระมีเพลงนะโอ้โหมัน ไม่ไหวแล้วครับแล้วผมดูแล้วเนี่ยทุกวันเนี่ยเจ้าวาดเนี่ย ก็ไปหาคนดังๆมาช่วยกันไลฟ์สด ได้เงินเท่าไหร่มันก็แบ่งกันนะครับนะนะครับนะทำยันทำอะไรมันใช่กิจของสงฆ์เลย นะครับอ้างตัวเป็นผู้วิเศษ คุยกับวิญญาณได้คุยกับผีคุยกับยมบาล นะครับพอพระทำได้ นะบรรดาหมอดูมันก็ทำบ้างหมอปลายก็คุยกับยมบาล หมอบีก็คุยกับวิญญาณ ไปกันใหญ่แล้วผมก็ไม่รู้ว่าไปเอาวิชามาจากไหน นะครับบางคนก็เล่นตอตอเต็มไปหมดเลย นะครับก็คือหลักๆก็มามาอะไรต่างแล้วก็รับบริจาค นะครับเพราะฉะนั้นพี่น้องประชาชนนะครับว่าคนพวกนี้มัน เอ่อเรียกว่าพระหรือแพะ นะครับนะปล่อยนกปล่อยปลาอะไรมันไม่ใช่กิจของสงฆ์นะ นะปล่อยให้มีการเอาปลามาขายในวัดแล้วก็ซื้อปลาซื้อ ปลาหลงปลาไหลไปปล่อยมันไม่ใช่กิจของสงฆ์นะผมไปตามวัดเนี่ยผมไม่เอาหรอก นะครับเหมือนเราไปสนับสนุนให้เขาจับปลาไหลมานะครับจับปลาจับหอยมาแล้วเราต้องไปซื้อเพื่อจะปล่อยมัน เราไปสนับสนุนให้เขาจับมาเรื่อยๆเรื่อยๆมาทรมานนะครับนะจริงไหมครับพี่น้องใครเห็นด้วยกับอาจารย์เดก็ว่ามาทำเสน่ห์ดูดวง มันไม่ใช่หรอกครับ ต้องสอนเกี่ยวกับเรื่องธรรมะ นะเอ่อตัวกูของกูไม่มีนะครับทำดีได้ดีต้องสอนสอนเรื่องธรรมะของพุทธเจ้า ไม่ใช่รับบริจาคสร้างวัด นะดูแถวนครสวรรค์นี่สิบปียี่สิบปียังสร้างไม่เสร็จเลย ทำไปทำมาจนต้องสึกเจ้าวาด แล้วก็มีพวก นะสีกาเมจิอะไรต่างๆนะโมจงโมจิอะไรมานะครับจะสร้างไปทำไมใหญ่โตพระพุทธรูป นะครับเพื่ออะไรเป็นสถานที่ท่องเที่ยว นะคนจะได้มาเที่ยวแล้วเก็บเงินค่าบริการอะไรมันไม่ใช่หรอกครับ นะครับเราไปดูวัดพุทธทาสภิกขุผมเป็นลูกศิษย์พุทธทาสภิกขุเนี่ย ที่นั่นไม่เห็นมีวัดเลยมีแต่คำสอน นะครับไม่ต้องมีโบสถ์มีอะไรต่างโอ้โหนี่พระใหญ่ ใหญ่ที่สุดในโลกแล้วมันช่วยอะไรมันก็เป็นแบบเป็นที่ดูดเงิน ทำขึ้นมาเพื่อหาเงินอย่างเดียวนะครับเนี่ยแล้วก็พวกนี้ก็แบบพอได้เงินมาก็บางรูปก็ไปวิ่งเต้นซื้อขายตำแหน่งกูอยากเป็นเจ้าวาด นะก็เอาเงินไปจ่ายให้พระรุ่นพี่นะครับเนี่ยดูข่าวดูอะไรแล้วฟังแล้วมัน อยากจะบอกคำว่าทุเรศ นะครับนะครับนะฮะเพราะฉะนั้นก็เราก็หลีกเลี่ยงไอ้วัดพวกนี้ไป นะครับจะสร้างทำไมพระใหญ่ๆเจดีย์ใหญ่ๆจะสร้างเพื่ออะไร หาเงินอย่างเดียว นะครับเดินเข้าไปแม่งจะตู้บริจาคอย่างเดียว นะครับสำนักพุทธไปดูแลนะครับไอ้ตู้พวกนี้ยกออกให้หมด ใครอยากบริจาคก็ไปไงสแกน คิว อาร์ code เข้าบัญชีวัด บัญชีวัดแม่งก็เปิดกันเยอะแยะไปหมดเลยอย่างวัดที่เป็นข่าวนี่หมอบีนะวัดบัญชีในระบบนอกระบบเจ็ดบัญชีแปดบัญชีอะไรต่างๆดูข่าวนะจริงเท็จอะไรไม่รู้อะนะมันก็ควบคุมอะไรไม่ได้กรรมการก็ไม่รู้เรื่องเป็นเรื่องของหลวงพ่อกับนะคุณหมอบ้างอะไรบ้างนะครับเนี่ยมันสิ่งเหล่านี้ พอเงินแม่งเข้ามาเป็นร้อยสองร้อยล้านนะหลวงพ่อแม่งก็ใจสั่น มือไม้สั่นนะครับเพราะนั้นก็ฝากฝากไว้ นะจากพระก็จะกลายเป็นแพะไปหมด นะฮะเอ่อกลายเป็นไม่รู้ว่าศีลธรรมอะไรยังไงกัน นะครับอืม อืม นะครับนะก็ให้ความรู้กันนะพี่เดก็ตรงไปตรงมา ยุคนี้เสื่อมไปหมดแล้ว ยกมือไหว้ใครแทบไปลง เชื่อยากเดี๋ยวนี้มันอะไรอะไรต่างๆเงินทองผลประโยชน์นะ ใครบ้างล่ะแหมเป็นอินฟลูเอนเซอร์ทำเพื่อประชาชนไหนบอกได้ทำเพื่อประชาชน ถ้ามันไม่ได้ส่วนแบ่งไม่มีค่าใช้จ่ายมันจะไปทำอะไรวันๆนะครับค่าใช้จ่ายมันเยอะผมเชื่อว่าแม่งก็เจ็ดสิบสามสิบกันส่วนใหญ่นะ นะครับหายากที่จะทำเพื่อสังคมอะไรไม่ค่อยมีหรอก แรกๆแม่ก็ทำเพื่อประชาชนสักพักนึงก็ไปละเปิดมูลนิธิกันหมด รับเงินรับทองเดี๋ยวนี้แม่งก็ไม่อยากจะช่วยหรอกก็เน้นเน้นอันไหนที่ดูแล้วเอออ่าสื่อเขาเล่นไว้อ่าเปิดรับบริจาคเปิดรับบริจาคเดี๋ยวนี้การช่วยเหลือประชาชนโดยอินฟลูเอนเซอร์นะ ทุกเคสรับบริจาคหมด นะครับมันก็จะกลายเป็นอาชีพไป นะมันไม่มานะอาชีพทำคอนเทนต์รับบริจาค นะครับได้เท่าไหร่ก็แบ่งไปคนบริจาคล้านนึงก็ส่งไปอันนี้ต้นทุนก็ค่าบริการกู นะครับในการจัดอีเวนต์ไลฟ์สด พรรคพวกกูชุดหนึ่งก็ประมาณทักสิบคนก็ได้แบ่งกันไป นะครับนะ